องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนเชิญชาวบ้านในพื้นที่ร่วมประชุมรับฟังความคิดเห็นตามโครงการมอบให้เอกชนดำเนินการหรือร่วมดำเนินการบริหารจัดการขยะมูลฝอยชุมชนเพื่อแปรสภาพเป็นพลังงานไฟฟ้าของอบจ.ลำพูน โดยมีนายอนุพงษ์วาวงมูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานพร้อมนายอนุสรณ์วงศ์วรรณนายกอบจ.ลำพูนและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พฤกษ์อากาศรังสีและรองศาสตราจารย์ดร.อนบวงเรืองผู้แทนจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ซึ่งได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์การประชุมและความเป็นมาของโครงการ ซึ่งก่อนการประชุมนั้นมีประชาชนประมาณห้าร้อยคนและประชาชนส่วนหนึ่งจำนวนมากกว่าสองร้อยคนที่ไม่เห็นด้วยกับการสร้างโรงไฟฟ้าขยะได้เดินทางมารวมตัวกันหน้าห้องประชุมเพื่อแสดงจุดยืนไม่เห็นด้วยและไม่ต้องการให้สร้างโรงไฟฟ้าขยะในเขตรับผิดชอบของอบจ.ลำพูน จากนั้นได้นำป้ายมาชูและเขียนข้อความต่อต้านรวมถึงกล่าวโจมตีกลุ่มทุนเอกชนที่จะเข้าไปดำเนินการกำจัดขยะของอบจ.ลำพูนและบอกว่าการประชุมในครั้งนี้เป็นการรับฟังความคิดเห็นเท่านั้นไม่ใช่การลงมติประชาพิจารณ์แต่อย่างใด ซึ่งพบว่าชาวบ้านส่วนหนึ่งมีบ้านเรือนอยู่ใกล้บ่อขยะเดิมอยู่แล้วในรัศมีสามกิโลเมตรคือชาวบ้านในพื้นที่ตำบลศรีบัวบานอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนจึงได้ออกมาต่อต้านการแสดงความคิดเห็นในเวทีดังกล่าวและทำหนังสือถึงนายกอบจ.ลำพูนให้ยุติการประชุมรับฟังความคิดเห็นโครงการนี้ไว้ก่อนเพื่อให้มีการพูดคุยหาทางออกร่วมกันกฤษยศพิงคสันรายงาน พระครูสังฆรัตน์ใหม่โชติธรรมโมเจ้าวัดวัดทองหลางตำบลทองหลางอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก ได้โพสต์คลิปวงจรปิดทางเฟซบุ๊กเพื่อเตือนภัยจากกรณีคนร้ายชายหญิงอายุประมาณสามสิบปีขับขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปภายในบริเวณวัดจากนั้นเดินขึ้นไปที่ศาลาการประเรียนและใช้ไขควงที่เตรียมมางัดตู้บริจาค แต่ขณะที่กำลังจะหยิบเงินในตู้บริจาคซึ่งมีเงินอยู่ประมาณ สี่พันแปดร้อยหกสิบ บาทก็มีพระจรูญรองเจ้าอาวาสวัดเดินออกจากกุฏิสงฆ์มาและไปเจอกับชายหญิงคู่นี้แต่คนที่เป็นชายกลับบอกว่าจะมาถวายสังฆทานและถามถึงทางไปอำเภอบ้านนาส่วนผู้หญิงได้รีบเดินหนีลงไปรออยู่ที่รถจากนั้นชายรายนี้ก็รีบลงจากศาลาไปขับรถจักรยานยนต์หลบหนีไป ต่อมาพระจรูญจึงเดินสำรวจไปที่ตู้รับบริจาคพบว่ามีร่องรอยการถูกงัดแต่คนร้ายยังไม่ได้เงินไปคาดว่าคนร้ายน่าจะเห็นพระจรูญเดินออกมาจึงตกใจรีบพากันหลบหนีทั้งนี้เรื่องดังกล่าวทางวัดไม่ได้ติดใจเอาความเนื่องจากคนร้ายไม่ได้เงินไปแต่อยากจะฝากเตือนภัยไปยังวัดต่างๆในพื้นที่จังหวัดนครนายกให้ระวังมิจฉาชีพที่อาจจะแฝงมาในรูปแบบต่างๆและจะเลือกวัดที่มีพระสงฆ์จำนวนน้อยและจะเลือกก่อเหตุในเวลาที่พระสงฆ์จำวัด เนรมิตมงคลกิติการรัชนนท์ใหม่ รายงาน นายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในการฝึกศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดกรณีอุทกภัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ห้องประชุมพระเวสสันดรชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดโดยมีนายชนะชัชวาลวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนายธนบดีคลองยุติหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการผู้รับผิดชอบหน่วยงานในระดับจังหวัดที่มีภารกิจด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอำเภอทุกอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมูลนิธิและภาคเอกชนเข้าร่วม ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดได้เน้นย้ำว่าจังหวัดร้อยเอ็ดต้องประเมินสถานการณ์และจำลองสถานการณ์เพื่อให้ทันต่อเหตุการณ์พร้อมทั้งดูพื้นที่เสี่ยงโดยเฉพาะพื้นที่ประสบอุทกภัยบ่อยครั้งต้องวางระบบการแจ้งเตือนล่วงหน้ายิ่งรู้เร็วรู้ก่อนล่วงหน้าจะทำให้จัดการกับสถานการณ์ได้ง่ายและเกิดความเสียหายน้อยที่สุดนอกจากนี้กล่าวเพิ่มเติมว่าขอให้ผู้เข้าร่วมอบรมนำประสบการณ์จากการฝึกซ้อมในครั้งนี้ไปปรับใช้กับสถานการณ์จริงเมื่อเกิดเหตุภัยพิบัติขึ้นเพื่อลดผลกระทบความรุนแรงและความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นต่อชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน สุเทพลอยแก้วรายงาน นายทรงพลใจกลิ่มผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์มอบหมายให้นายสุภสิทธิ์ก่อเจริญยศรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมกับนายกอบจกาฬสินธุ์องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมกับผู้นำชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันเปิดระบบเครื่องสูบน้ำสถานีไฟฟ้ากุดขี้นาคบ้านหนองคล้าตำบลลำชีอำเภอคลองชัยจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อระบายน้ำที่กำลังท่วมขังพื้นที่การเกษตรและพื้นที่นาข้าวของเกษตรกรลงสู่แม่น้ำชีเพื่อเป็นการป้องกันการเสียหายซึ่งสามารถช่วยนาข้าวในตำบลลำชีตำบลคลองชัยพัฒนาและตำบลเหล่ากลางได้กว่า หนึ่งพัน ไร่หลังจากได้รับผลกระทบจากอิทธิพลพายุโซนร้อนมู่หลานที่มีฝนตกหนักและมีปริมาณน้ำท่วมขังในพื้นที่เมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานอกจากนี้ได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำบริเวณเขื่อนวังยางและการเสริมกระสอบทรายจุดพนังกั้นลำน้ำชีวัดป่าลำชีศรีวนารามและจุดเสี่ยงตามแนวพนังกั้นน้ำชีเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงของแนวพนังกั้นน้ำป้องกันการกัดเซาะและน้ำล้นตลิ่งเตรียมพร้อมการรับมือหากเกิดมีพายุฝนตกลงมาเพิ่มอีกในช่วงนี้ก่อนที่จะเข้าตรวจเยี่ยมให้กำลังใจผู้บริหารโรงเรียนคณะครูและนักเรียนโรงเรียนวัดยางวิทยาคารซึ่งเป็นพื้นที่อยู่ติดกับลำน้ำชีด้วย ทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน นายจักรพันธ์สุวรรณภักดีนายอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานเปิดงานวิจัยเขื่อนสิริกิติ์จากสถาบันการศึกษากว่า สิบ สถาบันซึ่งเป็นผลงานวิจัยด้านสังคมชุมชนสิ่งแวดล้อมครอบคลุมพื้นที่ เจ็ด ตำบล เจ็ดสิบหก หมู่บ้านโดยหวังบูรณาการด้านงานวิจัยลงมือปฏิบัติจริงสร้างความกินดีอยู่ดีรองรับการท่องเที่ยวดินแดนแหล่งอารยธรรมล้านนาตะวันออกสำหรับอำเภอท่าปลาคือดินแดนแห่งอารยธรรมและอดีตดินแดนล้านนาตะวันออกพื้นที่ส่วนใหญ่ของอำเภออยู่ในการดูแลของนิคมสร้างตนเองลำน้ำน่านเขตอุทยานแห่งชาติลำน้ำน่านเขตอนุรักษ์พื้นที่สัตว์ป่าสงวนแห่งชาติโดยพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบระหว่างเนินเขาและภูเขา มีอ่างเก็บน้ำเรียกกันติดปากว่าเขื่อนท่าปลา ต่อมาได้รับพระบรมราชานุญาตให้อัญเชิญพระปรมาภิไธยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง มาขนานนามเขื่อนว่าเขื่อนสิริกิติ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด มาจนถึงปัจจุบัน อันหนึ่งผลงานวิจัยหลากหลายหัวข้อจากสถาบันการศึกษากว่า สิบ สถาบัน โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เขื่อนสิริกิติ์และหน่วยงานในสังกัดการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ผลงานวิจัยด้านสังคม ชุมชนและสิ่งแวดล้อมพื้นที่อำเภอท่าปลา โดยงานวิจัยที่ผ่านมาในอดีต มักถูกมองว่าเก็บเอาไว้บนหิ้ง งานวิจัยชุดนี้เป็นงานวิจัยที่มีคุณกับอำเภอท่าปลาเป็นอย่างมาก ในอันที่จะนำมาซึ่งข้อมูลเชิงลึกจากหัวข้องานวิจัยต่างๆ มาเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนการพัฒนาพื้นที่ สร้างมูลค่าทางการพัฒนาผลิตภัณฑ์ รวมถึงแนวทางของการเสริมสร้างงานในพื้นที่ด้านการท่องเที่ยวในเร็ววันนี้ เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนตลาดการค้าขายผลิตภัณฑ์ของ เจ็ด ตำบล เจ็ดสิบหก หมู่บ้าน และตอบโจทย์การกินดีอยู่ดีของพี่น้องในพื้นที่ นาคาค่าเลือดดำ รายงาน